เอาละครับทุกคนครับ เขมรดีใจได้ 3-4 วัน ไม่ง้อไทย หลังมาเลเซียอ้าแขนรับแรงงานเขมร ชุดแรกที่ไปถึง ถึงกับบ่นอุบค่าแรงที่มาเลเซียน้อยกว่าประเทศไทย หักไปหักมาไม่ค่อยคุ้ม ตอนนี้พากันคิดอยากกลับมาทำงานที่
ข่าวดีข่าวด่วน แรงงานเขมรได้กลับบ้านแล้วนะ บอยอย่าลืมรับพี่น้องกันด้วย ครม. ไม่อนุมัติในการต่อสัญญาการทำงานนะครับ จากนี้ไปนายจ้างคนไหนจ้างงานก็จะถูกปรับกันที่ศาลนะครับ และติดคุกด้วยนะ ปรับสอง
เอาละครับทุกคนครับ เขมรดีใจได้ 3-4 วัน ไม่ง้อไทย หลังมาเลเซียอ้าแขนรับแรงงานเขมร ชุดแรกที่ไปถึง ถึงกับบ่นอุบค่าแรงที่มาเลเซียน้อยกว่าประเทศไทย หักไปหักมาไม่ค่อยคุ้ม ตอนนี้พากันคิดอยาก
โอ้โห ท่านผู้ชม หนีไทยนะครับ ไปทำงานที่มาเลเซียนะครับ ชุดแรกนะก็ถือว่าล้มเหลวนะครับ ได้เงินเดือนน้อยนะครับ หักลบแทบไม่เหลือนะครับ อยากหันหน้ามาพึ่งประเทศไทยนะครับ อยากมาพึ่งใบบุญประเทศไทยอีก นี่แหละครับ ไอ้พวกละวอกละแวกนะครับ ประมาณนี้ครับ อยากจะกลับมาประเทศไทย ประเทศไทยไฟเขียวนะท่านผู้ชม ไม่ใช่ไฟเขียวเนี่ย รับแรงงานเขมรนะ ตัดหางปล่อยวัดครับ ปัจจุบันนะครับ ทำงานไม่ได้นะครับ คนใหม่นะครับ ที่อยากจะเข้ามาคือถ้าเข้ามาก็ทำงานแบบผิดกฎหมาย ถ้าคนไหนจ้างก็อาจจะโดนปรับโดนจับได้ ถ้าหากว่าเกิดกรณีที่ตำรวจเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ลำบากมากแรงงานเขมรครับ ไปทำงานที่มาเลเซียนะครับ หวังจะมีรายได้มากกว่าประเทศไทยนะครับ แต่พอบวกลบคูณหารแล้วได้ไม่ถึงครึ่ง นี่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ ว่าเขมรทำอะไรก็สับ เขาเรียกว่ามั่วไปหมดนะครับนะ สำมะเลเทเมาไปหมดนะ ซึ่งตอนนี้อยากกลับมาทำงานในประเทศไทยก็ไม่ได้นะครับ ซึ่งคนที่อยู่ได้ก็มี แต่คนที่ทำบัตรใหม่ที่ยังไม่ได้ครบ 4 ปีนะท่านผู้ชมนะ หมด 2 ปีก็สามารถที่จะไปต่อได้นะครับ แต่ถ้าวันไหนหมดครบ 4 ปี ไม่สามารถที่จะอยู่ได้แน่นอนนะครับ ได้เห็นอย่างชัดเจนนะท่านผู้ชม นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ นี่คือสิ่งที่ได้เห็นแล้วน่าสมเพชนะท่านผู้ชมนะ น่าสมเพช น่าเวทนาจริงๆ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์เหล่านี้นะครับ ก็ส่งผลอย่างชัดเจนนะครับ ให้กับคนเขมร อยากเข้ามาทำงานในประเทศไทย ก็โดนประเทศไทยนะครับ ตัดหางปล่อยวัดนะครับ โดนรัฐบาลไทยห้ามเข้าไทย ไปทำงานที่มาเลเซียนะครับ ไปได้แค่ไม่กี่วัน ก็ร้องโอดโอยนะครับ กับรายได้ที่ไม่พอค่าใช้จ่ายนะครับ กับเขาเรียกว่าทำบัตรนะครับ วีซ่าทำงานเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียด แล้วก็มีการใช้เงินเยอะมากๆ ซึ่งต่างจากประเทศไทย นี่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ ของพฤติกรรมของคนเขมร นี่แหละครับ เขาบอกแล้วนะว่าเขมรนะครับ นะ ไม่เหมือนนะครับนะ ไม่เหมือนคนลาวนะครับ ไม่เหมือนคนเมียนมานะ เขมรนี่เห็นแก่ตัวนะครับ พอประเทศไทยนะครับ ไม่ถูกกับเขมร เขมรก็รังเกียจประเทศไทยนะครับ หันหน้าหนีนะครับ ไปพึ่งมาเลเซีย สุดท้ายวันนี้เป็นไงครับ อยากมาประเทศไทยนะครับ ประเทศไทย ผมอยากขอถามคนไทยนะครับ มีไหมครับคนที่เห็นใจ อยากเปิดรับแรงงานเขมรนะครับ มีไหม คอมเมนต์เข้ามาดูครับ ถ้ามีพี่ๆ FC คนไหนที่อยากให้เขมรเข้ามานะครับ แต่บ่าวยอดเชื่อว่าเกือบแทบที่จะเต็มร้อยครับ พูดแบบเสียงเดียวกันว่าไม่ต้อนรับแล้วนะครับ ไม่สนใจแล้ว นี่คือคำยืนยันจากพี่ๆ คนไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ชัดเจนครับ เขาไม่ต้อนรับนะครับนะ ไม่ต้อนรับคนที่ไม่ให้ค่านะครับ คนที่ไม่เห็นค่าตอนที่เขาให้โอกาสนะครับนะ ให้โอกาสก็ไม่ได้สนใจนะครับนะ แต่พอวันนี้นะครับ วันหนึ่งจุดหนึ่ง ที่เขามีคนมาทำงานใหม่แล้วนะครับ มีคนที่จะเข้ามาแทนเขมรแล้ว นั่นก็คือลาวนะครับนะ แน่นอนว่าคนลาวในหลายแสนคนที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย แล้วเขมรล่ะครับ ก็จะหมดไป หมดไปนะครับ หมดโปรโมชั่นแหละ ซึ่งทำไมถึงหมดโปรนี่แหละครับ หนึ่งเลยเพราะเป็นอินฟลูของเขมรนี่แหละ ที่บอกว่างานดีงานเด่นอยู่ที่เขมร มีงานเยอะแยะนู่นนั่นนี่นะครับ แต่นะครับ คนเขมรเคยได้รับไหมครับนะ เคยได้รับจากคนเขมรเองไหมนะครับ คนเขมรทำงานแล้วได้เงินจริงไหม ที่บ่าวยอดเห็นคือมีแต่การโกงนะครับนะ เป็นคนเขมรเนี่ยโกงกันเองนะครับ เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะไปตามเงินให้ได้นะครับ เนื่องจากว่าคนจีนก็จ้างเจ้าหน้าที่อีกทีหนึ่งท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าหลอกใช้แบบฟรีๆ นะครับ ทำงานที่เขาเรียกว่าทำงานที่ไหนนะครับ ก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ต้อนรับแล้ว ทำงานที่ไทยนะครับ โดนไล่กลับนะครับ ทำงานที่มาเลเซียนะครับ ก็เงินเดือนไม่พอใช้ ทำงานที่เขมรยิ่งหนักนะ ทำงานแบบฟรีๆ โดนคนจีนหลอกใช้นะครับ แทนที่จะไปกรมแรงงานนะครับ ก็ไม่มีนะครับ ไม่มีนะ กรมแรงงานที่จะเหมือนประเทศไทยที่มี เขาเรียกว่า มีการตามนะครับ มีการไกล่เกลี่ยให้นะครับ ถ้าคนนี้ไม่จ่ายเงินก็อาจจะโดนปรับนะ คุณจ้างเขาแล้วไม่จ่ายเงิน แต่เขมรไม่มี สปป.ลาวไม่มีท่านผู้ชมนะ คือต้องไปตามเองเนาะ ถ้าไม่ทำงานก็คืออาจจะไม่ได้เลยนะครับ คือคนจีนอยู่ สปป.ลาว อยู่บ้านบ่าวยอดเนี่ย เดือนนี้ท่านผู้ชมนะ ของเดือนนี้เนี่ย ของเดือนธันวาเนี่ย ก็ไปได้กลางเดือนเดือนหน้านะครับ หรือว่าอาจจะสิ้นเดือนหน้านะครับ นะ ถึงจะได้นะครับ ไม่ใช่สิ้นเดือนธันวานะ อาจจะเป็นสิ้นเดือนหน้านะครับ หรือก็เดือนต่อๆ ไป คือเขาจะผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ นะท่านผู้ชม กว่าที่งาน แต่คุณก็ต้องทำทุกวัน ถ้าใครไม่ทำงานเขาก็ไม่จ่ายตังค์นะ ถ้าไม่ คือไม่ได้ได้ทุกวันนะท่านผู้ชมนะ เหมือนทำงานทุกวัน แต่พอสิ้นเดือนมาไม่ได้เงินนะครับนะ ตัวเดือนนี้ ตัวเดือนที่เราทำเนี่ย ถ้าเหมือนบ้านบ่าวยอดนะ ก็จะเป็นได้ของเดือนที่แล้วนะครับ ของเดือนนี้ก็คือจะไม่ได้ แบบนี้คือพฤติกรรมของเขาเนี่ยก็จะแบบนี้จริงๆ นะท่านผู้ชม นี่คือบ่าวยอดก็เห็นมาจริงๆ ชาวบ้านบ่าวยอดก็แบบนี้ เพราะฉะนั้นเขมรนั่นก็เหมือนกัน เพราะว่าส่วนมากก็จะเป็นคนจากประเทศจีนนะท่านผู้ชมนะ ที่มาเป็น เขาเรียกว่ามาเปิดร้านอาหาร หรือว่ามาเปิดกิจการในประเทศเขมรนะท่านผู้ชม ซึ่งแน่นอนว่าคนจีนเนี่ยเป็นคนมีเงินนะครับ เขมรเองนะครับก็เหมือนกัน ที่โดนโกง โดนขูดรีด แล้วไม่มีเจ้าหน้าที่นะครับเข้าไปตรวจสอบหรือว่าเข้าไปไกล่เกลี่ยนะ ทำไมถึงไม่มี เพราะว่าเจ้าหน้าที่เองก็กินเงินคนจีนอยู่แล้วนะครับ กินเงินคนที่มาจ้างนะครับ เพราะว่าคนจีนสมมุติว่าเจ้าหน้าที่นะครับไปแล้วก็ให้สัก 1 ล้านนะครับ 1 ล้านเรียลนะ เขาก็ไม่ไปตามให้ละ คนละ 4-5 แสนเรียล เขาก็ถือว่าเขาได้เงินฟรีๆ นะครับ เพราะฉะนั้นเงินที่จะมาจ้างแรงงานเนาะ จีนก็ไม่ต้องจ่าย จ่ายให้แต่พวกเจ้าหน้าที่ที่จะคอยมาผลักดันนะครับ คอยมาประณามคนที่ไปโกงเงิน เขาบอกว่าเขาจะให้นู่นนั่นนี่นะครับ คือคนเหล่านี้เขาก็ได้ไปหมดแล้วครับ นี่เขาก็ไม่มีเหมือนประเทศไทยที่ไม่มีการตรวจสอบนู่นนั่นนี่นะท่านผู้ชมนะ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับบ่าวยอดได้ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ